ปะ อ้าว ไม่รู้จักในเกาหลีอ่ะ ขนาดลิศยังรู้จักเลย ไป search ดูนะบังเยดำ หน้าเขาเป็นยังไงบอกลิศด้วย เขาบอกมาเขาบอกมา เขาบอกว่าเราละไม้ละไม้คล้ายคลึงนะฮะอืมเป็นเกียรตินะครับเป็นเกียรติเป็นเกียรติของเขานะฮะ ที่คล้ายลิศนะฮะ วิกล้าพูด อ่ะล้อเล่นนะฮะโอ้โห search กันเลยไม่เหมือนเหรอ อ่าเหมือนเหมือนเหมือนเถอะ เอาหน้าให้ลิศสบายใจหน่อย ไม่เอาเราไม่เปรียบเทียบ ทุกคนดูดีในแบบของตัวเองนะครับ เราสามารถดูดีในแบบของคุณได้ ไปที่ อ่าโอเค อ่ะเดี๋ยวไล่ตารางงานให้ฟังดีกว่าเดี๋ยวเสร็จวันนี้เนาะแล้วเดี๋ยวลิศก็จะมี มีงานอีกสักงานหนึ่งมั้งแล้วก็ มีเดี๋ยวก็จะมีขึ้นคอนเสิร์ตเนาะนะครับ อ่ามีอสรพิษนะครับ เปิดจองบัตรแล้วไปแล้วเนาะ spoil หน่อยเหรอ ก็ถ้า spoil ก็คือ ตามหัวเรื่องเลยมันคือสิบปีของพวกเรานะครับอืมแต่พวกเราก็ไม่ได้เจอกันบ่อย แล้วก็เหมือนแบบ อืม มันก็จะเป็นการแบบ วันวานนิดนึงวันวานหน่อย หวนระลึกถึงความหลัง ใครเคยทำอะไรกันบ้าง ใคร ใคร อะไรนะ ปิดพื้นบนตัวกัน ไม่มีในงานนั้น ก็แบบเป็นเรื่องเกี่ยวกับเก่าๆอะไรเงี้ยครับแบบระลึกความหลังกันใครที่เป็นแฟนคลับตั้งแต่เดอะสตาร์นะครับก็คือมาดูได้คิดถึงวันวันเก่าๆแน่นอนนะครับก็อยากให้มาดูกันนะครับเนาะเพราะว่าอย่างลิศกันแล้วก็พี่โน่แล้วก็ทีมงานทุกคนคือตั้งใจมากนะกับคอนเสิร์ตเนี้ยนะครับจากกับอันเนี้ยนะครับมาดูกันนะแล้วก็เดี๋ยวจะมีเป็น Boyfriends นะ Be My Boyfriends นะครับก็อันนี้จะรวมกับน้องๆอีกสิบคนเอ้ยอีกเก้าคนรวมเป็นรวมลิศเป็นสิบคนนะครับก็อันนี้ก็ยิ่งใหญ่อลังการน่าดูเหมือนกันนะครับอืม มีเพลงด้วยเพลงใคร อ๋อลิศมีเพลงอ๋อใช่ อ๋อมีเพลงประกอบหนังนะครับชื่อเพลงฮอยเก่านะเพลงอีสานนะฮะก็ หนังชื่อเรื่องอะไรนะ คนทรงผีก็รู้แล้วมาถามดิทำไมเนี่ย อ๋อบอกคนอื่นใช่ไหมคนทรงผีนะครับกำลังจะเข้าฉายก็ไปดูได้ใครไปดูหนังก็จะได้ฟังเพลงลิศด้วยเนาะนะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผลงานน่าจะมีประมาณแค่นี้แหละมั้งมั้งนะอืม ไม่รู้มีอีกเปล่า งงจุงอืม อ่ะอ่ะไป ไปร้องเพลงกันเนาะ เธอ อีกสองเพลงเพลงเร็วเราขอติดกันเลยนะ เนาะจะได้หนุกหนุกโจ๊ะโจ๊ะมันๆกันไปหน่อยอืมส่วนเพลงอะไรนั้นเธอก็ไม่ต้องคาดหวังนะครับเพราะว่า เพลงเดิมๆที่เราร้องๆกันนั่นแหละอ่ะไปไป ไป คุณและคุณจ้ะ เอาช่วยกันจอยหน่อยเร็ว ทำตัวให้สนุกสนานกันนิดนึง เออ ทำเหมือนว่าวันนี้นอนมาเต็มอิ่มแล้วอ่ะ One two three เอ้าเห็นใครๆก็บอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆก็บอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิดตัวผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัวตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่า คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ผมนั้นเจอมาบ่อยที่เขามาคบแล้วก็จากไปผมนั้นโดนมาบ่อยเรื่องตกหลุมรักคนใจรักเหมือนว่ามีคำสาปให้มีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนจะโดนจนเข็ดแต่ยังไม่ว่าอย่ามีไว้ ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่า ยังไง คงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่งเอาไหนใครน่ารักขอเสียงกรี๊ดดังๆพร้อมกันหน่อยเลย ขอบคุณครับ เอาอีกหนึ่งรอบพร้อมกันนะจ๊ะ โอ้โอ้ก็ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่า คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกันคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสค
งจะต้องทำพลาดอีกครั้ง ต่อไปเลยจ้า ว้าว ไปไป จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา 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 ถูกใจเธอจนได้ถูกใจเธอจนได้เมื่อเธอมาทำให้จิตใจของฉันเต้นรัวยิ่งเจอก็ยิ่งชอบยิ่งชอบก็ยิ่งกลัวรู้ไหมคนดี บางทีเธอก็ใช่บางทีก็ไม่ใช่ดูเธอมีใจให้แต่บางทีเหมือนไม่มีก็เดาใจเธอยากไม่รู้ว่าที่จริงนั้นคิดยังไง อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหว รักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบเมื่อทำให้เคลิ้มตลอดถ้าเผลอไปกอดแล้วเธอจะว่ายังไง One two three out จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา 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 จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดาก็คนมันใจง่ายก็เลยชอบคนง่ายอย่าเลยเธอฉันว่าอย่าทำให้ฉันใจสั่นบอกมาแค่สั้นๆเธอรักฉันเหมือนกันก็ว่ากันไป พร้อมกันอย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบเมื่อทำให้เคลิ้มตลอดเธอเผลอไปกอดแล้วเธอจะว่ายังไง เอาทุกคนอย่างเงียบอย่างเงียบขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยแล้ว เอาทำตัวครื้นเครงกันสักนิดหนึ่ง ร่วมกันอย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก อย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบเมื่อทำให้เคลิ้มตลอดถ้าเผลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง One two three จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา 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 จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา
กราบขอบพระคุณนะครับ เหนื่อยไหมฮะ สนุกไหมเอ่ย นะฮะก็ดีใจนะวันนี้ที่ที่แบบว่าได้มาแบบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะดีใจที่แบบว่าได้มาร้องเพลงให้ฟังนะครับเนาะคิดถึงนะครับเนาะแล้วก็ชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับบรรยากาศอบอุ่นมีความสุขแบบนี้อยู่ด้วยกันนะครับก็ขอบคุณนะที่แบบว่าอยู่กันแบบเป็นหลายนาทีเท่าไหร่อ่ะครึ่งชั่วโมงกว่าเออ สี่สิบนาทีนะครับที่อยู่กันจนถึงเพลงสุดท้ายซึ่งกำลังจะร้องต่อไปนี้นะครับนะครับก็คือผ่านมาหกเพลงแล้วนะครับปากหม้อจะได้ขายแล้วนะครับ <laughs> นะครับอีกนิดเดียวนะครับเหลืออีกหนึ่งเพลงนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ทุกคนแห่ไปซื้อปากหม้อหมดเลยนะครับแถมให้เขาด้วยนะนะครับแถมให้เขาด้วยนะนะครับ แม่ค้าบอกว่าเออบางร้านกูไม่พอยังให้กูแถมอีก เดี๋ยวแถมให้เขานะครับแถมให้เยอะๆไปเลยนะครับเออนะครับทุกคนไปช่วยอุดหนุนนะฮะโอเคนะครับเนาะก็วันนี้ก็ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับเอ่อ Terminal ยี่สิบเอ็ด อโศกนะครับที่จัดงานเทศกาลเที่ยวงานวัดวันนี้นะครับเนาะก็อย่างที่บอกนะครับเอ่อมาเลือกซื้อนะครับสินค้าอาหารนะครับจากตลาดน้ำต่างๆนะครับได้นะครับที่นี่นะครับถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกาก็คือวันอาทิตย์หน้านะครับเนาะนะครับมีชั้นชั้น G แอล จี แล้วก็ชั้น M นะครับก็เดินดูทั้งสามชั้นดูนะครับก็ลองซื้อของดูนะครับนานๆทีจะมีแบบของอร่อยๆนะครับเข้ามาในกรุงให้กินแบบนี้นะครับก็ลองไปเลือกกันดูนะครับเนาะนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันเนาะนะครับแล้วก็วันอื่นก็จะมีกิจกรรมอย่างนี้อีกนะนะครับมีนักร้องมาด้วยอ๋อมีเพื่อนบอยเฟรนลิมาคนนึงเออคาชานะครับมาวันไหนนะ อ่าสิบสามตามป้ายเลยนะครับเนาะใครจำไม่ได้ก็ดูป้ายนะครับมีสิบสามนะครับแล้วก็มีละครลิงอะไรใดๆนะครับการแสดงประเพณีนะครับก็มีนะฮะก็มาเชียร์คชาด้วยก็ได้นะครับที่สิบสามเนาะถ้ารีบว่างเนาะรีบว่างใช่ไหม ไม่ว่างเหรอ ไม่ใช่รีบไม่ว่างนะอ๋อพี่ไม่ว่างพี่ไม่มา <laughs> นั่นแหละนะครับเออโอเคอ่ะไปเพลงสุดท้ายกันละกันเนาะก็ขอลาไปด้วยเพลงนี้ละกันนะครับรักหนึ่งคำจดจำตลอดไปครับ เป็นเวอร์ชั่นเร็วนะฮะ เราจะได้ไม่ลากันเศร้าจนเกินไปนะฮะวันนี้ เพราะว่าอีกแป๊บเดียวก็เจอกันแล้วนะฮะ ก็เพลงสุดท้ายแล้วนะฮะใครร้องได้ช่วยรีบร้องดังๆเลยแล้วกันนะครับ ไม่ต้องประหยัดเสียงแล้วนะครับเพราะว่า สุดท้ายแล้วจริงๆของวันนี้นะฮะ ขอดังๆแบบชื่นใจนะฮะ
นาทีสุดท้ายของการพบกันใกล้เข้ามา ไม่ช้าเราคงต้องแยกกันไป เหลือช่วงดีๆให้ซึมซับอีกไม่เท่าไร ความสุขผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินเพิ่งบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาออกไปแต่ก็คงไม่มีทางก็จะไม่ได้พูดแล้วและคำนี้กันอีกครั้ง โบกมือลาแล้วก็สิบคำว่ารักกันค่อยๆ เก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ ขอให้จดจำตลอดไป ใครว่าห่างไกลนั้นเลวร้ายมันแค่ท้าทายว่าเรามันคงแค่ในเมื่อห่าง เธอฉันไม่แพ้และเธอไม่หวั่นระยะทางระหว่างเราคงไม่ใช่จางไป เพิ่งบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาออกไปแต่ก็คงไม่มีทางก็จะไม่ได้พูดแล้วและคำนี้กันอีกครั้ง โบกมือลาแล้วก็สิบคำว่ารักกันค่อยๆ เก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเราคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ เก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบ กอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเราคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาว่าเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งครั้ง ขอให้จดจำตลอดไป No. ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกครั้งให้กับริทเรืองฤทธิ์ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณฮะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หล่อจังเลย
ขอบคุณฮะขอบคุณฮะ
<laughs> อ่ะยินดีต้อนรับริทเข้าสู่งานเทศกาลเที่ยวงานวัด สองพันยี่สิบ ด้วยนะคะ
ครับ
ปกติเที่ยวงานวัดบ้างไหมคะ
เที่ยวงานวัดไหมตอนสมัยอยู่ต่างจังหวัดได้ไปเที่ยวแทบจะประจำเลยครับ
อืม ค่ะ
ชอบมากนะครับ
ที่จังหวัดอะไรนะคะตอนนั้น
ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดอ่ะอยู่
ร้อยเอ็ดกับขอนแก่น
ใกล้ๆกันมุกดาหาร
ใช่ อ่าเอ้าคนอีสาน
อ่าคนบ้านเดียวกัน แมนจ้ะ
เอาไว้ตายแล้ว ถึงว่าหน้าตาดีเนาะ
<laughs> เออแมนบอกคะอ่าต้องต้องให้คนนี้นะคะอ่ะในอ่าในวันนี้เนี่ยอ่าริทมาที่งานของเราแล้วนะคะอยากจะให้เชิญชวนนะคะ
อืม ครับ
ทุกๆคนเนี่ยมาเที่ยวงานของเราเยอะๆค่ะ
ครับก็สำหรับงานเทศ